นี่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์นนท์กันงาและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมบุญนาคแต่งเต็งด
ทำท่าหามเดิน
บุญนาคตึงตึงล่ำอ้าวพี่แดง
แดงกันให้แดงให้แดง
อ้อมไปนี่ออกมาทางน้ำ
พี่แดงนะครับ วันนี้มาพัฒนาหมู่บ้านนะครับ
เอาหัวหน้าช่วย
หมู่ที่13นู่นนะครับนู่น นู่นนู่นโอ้โหแข็งแรงมากเลยครับ พัฒนาหมู่ที่13นี่ครับ อาจารย์อ้อนกันงา
หมู่บ้าน
พัฒนาหมู่บ้านเนาะวันนี้พัฒนาหมู่บ้าน มันมาครบสูตรครบชุดเลย ไม่มีการเอาหน้าเอาตาครับ เราของจริง ฟันจริงๆ ขาดจริงๆครับ ไม่มีการเอาหน้า <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมาแล้วครับนี่ครับ
พัฒนาหมู่บ้าน
พี่จันครับ การพัฒนาหมู่บ้าน
พัฒนาหมู่บ้าน
แล้วทีมใหญ่เขาอยู่ตรงไหนแล้วทีมใหญ่หรือทำ
ทีมใหญ่เดี๋ยวเขาจะมาฉัน
คุ้มใครคุ้มมันใช่ไหม
เออ
อยู่สามทอน
เดี๋ยวเราก็จะไปดูตรงศาล
ผมได้ทำแล้วครับ
มาจากศาลพ่อเฒ่าเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะได้ไปทางศาลพ่อปู่ทางโน้น ไป นะครับ การพัฒนาหมู่บ้านนะครับ หมู่ที่13ของเรา พัฒนาหมู่บ้าน ตอนนี้เราจะเข้าไปกับทีมใหญ่นะ จะไปที่ทีมใหญ่ดูหมู่บ้าน
คนให้ดูหมู่บ้านเขา
พี่แดง
ถ่ายก็หลวดให้ได้เด้อเดี๋ยวจะกินครับ
ครับเบอร์จะออกไปถ่ายตำรวจให้ได้ครับเขาจะ
พี่แดงนะครับ นี่ครับรถ
ช่วยขนให้ด้วย
ร่วมพัฒนา
ช่วยร่วมพัฒนา
จะไปทางโน้นแล้วใช่ไหม ไปเลยงั้นเดินทางเสร็จยังทีนี้จะได้ตามไป
ครับเดี๋ยวตามไป ด้วยเดี๋ยวจะเอาขนไปด้วย
ครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ จะเข้าไปรวมจุด จะไปรวมจุดที่ เอามาเอาขึ้นมา อาจารย์นนท์ขึ้นมา รวมกัน คือนะอาจารย์นนท์กันงานนี่คือนะ โอ้ยเคยทำอะไรไหมเนี่ย โอ้ย อาจารย์อ้อนกันงานช่างหล่อนะครับวันนี้เป็นวันพุธด้วยพอดีเลยไม่ได้ตัดผม ครับ วันแม่ทำความดีวันแม่นะครับทำความดีวันแม่ ไปเดินทางกันต่อไป นี่ครับพี่แดงเจ้าของรถนี่ครับมาร่วมทำความดีกันเนาะ
ครับ
ร่วมทำความดี
เดี๋ยวได้ช้า
เอาผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการใหญ่ครับพี่จันไปอาจารย์นนท์เดินทาง อาจารย์นนท์นี่ครับนี่ครับ พี่ป้านะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงครับ ให้อาจารย์นนท์เขาไปทางนู้นหน่อย
ไปเลยครับสวัสดีครับ
อันนี้เราจะไปทางไหน
อยู่ดีมีแรงเด้อครับเด้อ
เราจะไปทางไหนทีนี้
ตรงไปนี่เอง
ตรงไปตรงโน้นใช่ไหม
ตรง
เดี๋ยวเราตรงมาด้านนี้นะครับโน่นน่ะวัวไปดูวัวหน่อยไหม
ทางโน้นไม่มี ไปทางนี้
ไปทางนี้เนาะทางโน้นไม่มีแล้วใช่ไหมหนึ่งรถไปด้านโน้นแล้ว
รถเขาจะออกมานะ
อ๋อรถจะไปเอา
ขนดิน
ไปขนดินเนาะ การพัฒนาหมู่บ้านเราก็จะต้องเดินทางกันต่อไป
ทำไมครับ
อาจารย์ อาจารย์อ้อนกันงาเดี๋ยวก็ตรงนี้ด้านนี้นะ
นี่เลยเขาจะเดินไปนี่ครับ
เดินไปเนี้ย
เขาจะเดินไปนี่ครับเข้าไปนี่ครับ
อาจารย์อ้อน อาจารย์อ้อนจะนำทางไปใช่ไหม
เขาเรียกหมู่ที่3
หมู่13หมู่13หมู่13การพัฒนาหมู่13
ก็โผล่ออกมานี่แหละ
ครับ
ทางเขาทำหมู่13ก็ไปตรงนี้เนาะ
ทั้งหมู่13นี่ครับตอนนี้เข้ามาในซอยเล็กๆเลย
ซอยเล็กๆนะครับ
เข้ามาในซอยเล็กๆตอนนี้ถึงหมู่13แล้วเนาะ
อันนี้หมู่ 13ครับนี่ ครับถึงแล้วครับนี่แล้วก็เลี้ยวออกไปบ้านเจ้าเลยทีนี้
หมู่13
ไปทางขาทางตรงถนน
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูชุดใหญ่ทีมใหญ่เขานี่
เลี้ยวขวา
เราเจอทีมใหญ่เขา
ทีมใหญ่ก็เอาขยะไปทิ้งเองเลี้ยวขวาไปบ้านตาล้วนที่นี่
ไม่ใช่
เลี้ยวขวาไปเลย
อ่ะ ออกตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเนี่ยไปเนี่ย หลิงอาจารย์นอนเข้าไปดูวัวหน่อย วัวยายหลิงเขาเนี่ย วัวใหญ่มั้ย
อันนี้ยายหลิงเนาะวัวยายหลิงนะครับ
ยายหลิงเขาไปอยู่
วัวตัวใหญ่มากเลย
วัวตัวใหญ่มากเลยครับอาจารย์นอนนี่เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ
เขาเรียกพันธุ์บาร์มัน
บาร์มันอเมริกัน
ครับอเมริกัน
โอ้โหเขาเอาอะไรไปขายเนี่ยเอานมหรือเอาอะไร
ครับผม มันมีเขาขายลูกมันเขาผสมเอาลูกมัน
ผสมเอาลูกเนาะนี่เนาะ
แล้วก็ขายเป็นเนื้อเป็นงัวเนื้อ
อ๋อโอ้ยสวยจริงๆเลยเนี่ยครับ
ครับ บ้านนางอรุณหมู่13นี่พยุงน้ำอรุณพยุง
อรุณพยุงหมู่13 อ่ะเราเดินทางต่อกัน
ครับ ไป มานะครับโอ้
อย่าถางอย่าถาง
ผมจะมาถางต้นไม้ครับ
เขาไม่ให้ถางจะมาถางนั่นเลยจะมาถางหญ้ากัน ต้องไปเก็บเขาไปอยู่ตรงไหนล่ะเขาเก็บ
เขาจะมาถางยา เขาให้ฟันต้นไม้เลยครับ
เอาฟันเลย
เฮ้ย